โน้ตว่าไง
โอ้โหโทรติดด้วยนึกว่าจะโทรไม่ติด
ติดแล้วโอ้โหทำเป็นรายการใหญ่ไม่ได้รายการเล็ก เออ
<laughs>
ว่าว่าว่า
เออ ตาเยิ้มมาก
เฮ้ยมันเยิ้มขนาดนั้นเลยเหรอ
มันก็เห็นเป็นแดงๆเยิ้มๆพอกรุบกริบ
อ๋อยังไม่น่าเกลียดใช่ป่ะ
ไม่ได้เกลียดไม่ได้เกลียด
เออเออเออ
แล้วมือเราไปโดนอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ
โดนอะไรวะ
อ๋อไปโดนมันไปโดน เปิดหน้าไงไม่เปิดไม่เปิด
อ๋อ
อ่าอันนี้ได้ยินใช่ไหมต้องลำ ไม่ต้องลำโพงดีกว่า
อ่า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 
อ่าดีกว่า โอเคของเขาเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เปิดเปิดมามาไปไปอะนะดูหนังไว้ด้วยฟังไว้ด้วย
อืม
ปิดมั่งเปิดมั่ง เราจะมา เล่าเรื่องอะไรอะลี้ลับแนวผีนิดๆป่ะ
ได้มาเหอะมามาตอนนี้เมาแล้วไม่รู้เรื่องแล้ว
นะ อันนี้เอาทุกอย่างเลย
<laughs> เออมามา
วันนั้นนานนานแล้วล่ะหลายหลายปีอยู่ประมาณหนึ่ง
เออ
ไปนอนบ้านเพื่อนด้วยความที่ว่าเพื่อนอ่ะ เขาย้ายหอกลับไปอยู่บ้าน
เออ
อะไรเงี้ยแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ย้ายไปเรียบร้อยแล้วทีนี้เขาก็ติดเรื่องรถว่าเขาจะต้องเอารถไปโอนไปอะไรสักอย่างเนี่ยแต่แล้วตอนนั้นเขาขับรถยังไม่คล่อง เขาก็วานให้เราช่วยขับให้หน่อย
อืม
แต่ว่าก็คือเราต้องไปนอนบ้านเขาแล้วพรุ่งนี้เช้าจะได้ไปพร้อมกัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าแล้วไปถึงบ้านก็คือห้องเขาก็จะเป็นก็ห้องใหญ่อยู่แต่ว่า
อืม
ด้วยความไม่อยู่นานน้องก็เอาเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยมาไว้ในห้องเขาบางส่วน อ่าบางส่วนก็เป็นของเขาแล้วก็จะเป็นลังลังของอะไรเงี้ย
อืม
ของเขายังจัดไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็ไม่ได้มีอะไรอะไรมากมาย ก็นอนก็นอนกันปกติแต่ว่าประตูห้องไม่ได้ปิดนะเพราะว่าเผื่อว่าตอนเช้าน้องเขามาเอาเสื้อผ้าหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ย
เออ ครับ
เออแล้วทีนี้ เหตุเกิดมันก็ใกล้ๆเช้าแล้วแหละ เราก็นอนอยู่เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะเหมือนมีคนเดินเข้ามาในห้อง
อืม
อืมแล้วก็แบบว่า คงเป็นน้องเขาแหละแต่เราก็แบบไม่ได้ถึงกับลืมตาแต่รู้สึกได้ว่ามีคนเดินเข้ามาในห้อง
อ่าฮะ
อะไรเงี้ย คงเป็นน้องเขาแหละคงมาเอาเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเงี้ย
เออ
แต่เอ๊ะเดินเดินแต่เดินนาน
อืม
เดินเดินเดินไปมาเดินไปมาอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ก็เริ่มเดินเข้ามาใกล้เตียงเรื่อยๆ
อืม
นึกออกปะ เออเดินเข้ามาใกล้เตียงเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็เอ๊ะ แต่ก็ยังไม่ลืมตานะค่ะแต่รู้สึกแล้วว่ามีคนเดินเข้ามาใกล้ๆเรา
เออ เออ
ใกล้ๆใกล้ๆเตียงเราอะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้มันก็จะมีตรงซอกมันเหมือนตรงที่เรานอนอ่ะทางเดินมันจะเป็นซอกแค่แบบ คนเดินได้แค่แบบเขาเรียกอะไรกว้างมาแค่เท้าคนเดินอ่ะ
โอ้โห
คือเดินก็ต้องค่อยๆขยับขยับเข้ามานึกออกไหม
เออ
แล้วทีนี้มันก็มีแบบว่าเหมือนเขาเดินเข้ามาใกล้เราเรื่อยๆอ่ะ
อืม
ใกล้เราเรื่อยๆเราก็เฮ้ย เฮ้ยน้องเขาจะมาดูหน้าเราเหรอวะหรือว่ายังไงวะแต่ก็ไม่กล้าลืมตานะกลัว
เออ เออ
<laughs> กลัวก็ไม่กล้าลืมตาก็แบบเฮ้ย
อืม
ใช่หรือเปล่าวะมันก็มาเหมือนว่าเข้ามาใกล้เรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนแล้วมาเหมือนแบบ ชะโงกอะชะโงกหน้า
เออ
ชะโงกหน้ามาดูเรา อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
เออ
หรือว่าน้องเขาแบบจำหน้าเราไม่ได้หรืออะไรยังไงแต่ว่าใจก็ยังไม่ลืมตาใจก็กลัวแบบว่าเป็นอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็เลยหันหน้า กลับเข้าไปเพราะว่านอนกับเพื่อนใช่ไหมก็ต่างคนต่างหันหลังให้กันเนาะ
อืม
แล้วก็เราก็เลยหันหน้าหนี หันหน้าหนีกลับไปปุ๊บไปเจอเพื่อนหันหน้าเข้ามาหาเราพอดี
อืม
อ่ะก็อ่ะทำไมเขาหันหน้ามาทางนี้วะแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากแต่ว่าเรื่องนั้นเราก็เลยปล่อยผ่านไปแล้วเพราะเราหันหลังให้แล้วเราไม่สนละ
อืม
ปล่อยปล่อยไปพอรุ่งเช้าตื่นมาอ่ะกินข้าวเสร็จกินขับรถไปจะไปนู่นไปทำธุระกันอะไรเงี้ย
เออ
คุยไปคุยมาก็เลยมาคุยถึงเรื่องนี้ก็เลยถามว่าเฮ้ยเธอเมื่อคืนเนี้ยเมื่อเช้าใกล้ๆเช้าอ่ะน้องเธอเข้ามาในห้องหรือเปล่าเราก็ถาม
เออ
เขาก็บอกว่า ไม่นะไม่เห็นไม่มีใครเข้ามานะบอกมันต้องมีสิเพราะว่าเรารู้สึกได้ว่ามีคนเดินเข้ามาแล้วก็เดินเข้ามาใกล้เตียงเรามากด้วยแล้วเขาก็เข้ามาชะเง้อมองเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยบอกว่า หูยงี้ก็โดนเหมือนกัน
อ้าว
คือเขาอะโดนก่อน
อืม
แต่ว่าเป็นบ้านเขานะ เขาอะโดนก่อนโดนมันแบบว่าเหมือนคนชะโงกเข้าไปเอาหน้าเข้าไปจะแนบเขาเลยอ่ะ
อืม อืม
เออ เออแล้วก็เลยเราก็เลยแบบว่า เขาก็เลยอารมณ์เหมือนเรานี่แหละแต่เขารู้แล้วแหละว่ามันไม่ใช่คน
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยตัวพวกเราอะนะเขาก็เลยหันหน้าหนีมาทางเรา
อืม
หันหน้าเข้ามาหาเรา
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วทีนี้เขาบอกว่าเนี่ยคนไปนอนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็จะโดนแบบนี้
อืม
ก็จะมีคนมาแบบเนี้ยเขาบอกว่าเหมือนกับว่าเหมือนเขาเคยไปดูหมอมาแล้วเขาบอกว่าเขาอะตัวเขาเองอะเหมือนมีคนแบบเหมือนตามมา
อืม
ตั้งแต่เหมือนชาติมาคอยดูแลมาคอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้เขาก็ยังโสดอยู่นะเขาก็ยังแบบไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมาคอยดูแลมาคอยคุ้มกันอะ
ผู้หญิงใช่ไหม
อารมณ์ก็คงจะมาผู้หญิง แต่ว่าอารมณ์ก็คงจะมาดูเราว่าเราเป็นใครอะแหละแล้วมานอนกับคนนี้ได้ยังไงเพราะว่าเขาบอกว่าคนก่อนหน้าเนี้ยที่มานอนอะมานอนกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โดนถีบตกเตียงเลยเว้ย
โอ้อ่ะคนเดี๋ยวก่อนคนที่โดนถีบตกเตียงนี่ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ถีบตกเตียงเลย อีกเหมือนกัน
หึ เหรอ
อืมแต่ว่าพอโดนแบบคล้ายๆกับว่าพอโดนถีบตกเตียงไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
แล้วพออีกสักพักหนึ่งเขาก็เหมือนมีเรื่องทะเลาะกัน แล้วก็เลยกลายเป็นไม่คุยกันกับผู้หญิงคนนั้นแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่โดนถีบตกเตียงหรืออะไรเลยนะเป็นเรื่องส่วนตัวเขาก็เลยบอกว่าคล้ายๆกับความเชื่อประมาณว่า
โอ้ เออ
คนไหนที่มันเหมือนกับไม่ค่อยดีอ่ะเหมือนจะไม่ดีอ่ะเขาอ่ะ
อ๋อคัดคน คัดคนให้
ก็จะโดนเออคล้ายๆอย่างนั้นนะคล้ายๆอย่างนั้นเออเราก็บอกดีนะเขาไม่ถีบเราตกเตียงเมื่อคืนนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาแค่มาชะโงกดูเฉยๆแต่ก็คือแบบก็ใจไม่ดีแล้วก็ขนลุกบอกเออฉันเขาก็มาหาฉันเหมือนกันเขามาหาฉันก่อนบอกอ๋อเหรอแล้วก็ไม่สะกิดบอกกันเลย อะไรอย่างเงี้ย <laughs> บอก ก็ไม่สะกิด
แสดงว่า แสดงว่าผีตัวนี้สายตาสั้นนะต้องมาดูใกล้ๆอ่ะ
อืม <laughs> เขาคง
เฮ้ยจริงป่ะถ้าแบบสายตาดีก็ต้องแบบมองไกลๆแล้วนี่สายตาสั้นแบบต้องแบบ
นี่คงอยากเขาคงอยากรู้แหละว่าเฮ้ยเป็นใครยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยมั้ง
น่าจะอยากใกล้ชิดงั้นอยากเฮ้ยสงสัยต้องเข้ามาดูใกล้ๆจะได้เขาเรียกอะไรถึง
เออ
จิตถึงกันนะจะได้รู้ว่าเป็นคนดีเปล่าอย่างนี้ป่ะ
ให้ เห็นชัดๆไปเลยว่าโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเขามาดูโง่เฮงใกล้ๆไงอืม
อ่า
แสดงว่าโน้ตไม่ได้คิดไม่มีจิตคิดร้ายหรืออะไรกับเจ้าของบ้านไง
อะไรอย่างนี้ กับเพื่อน
เออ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 
น่าจะอย่างนั้นเพราะก่อนนอนก็แบบว่าหนูขอนอนนะคะคืนหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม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 
หนูทำไปก็ขอโทษด้วยถ้าแบบไม่รู้ตัวแล้วทำพลาดไปอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ส่วนมากเวลาเราไปนอนที่ไหนเราก็จะขอแบบนี้นะ
เออ
เราก็จะกราบจะไหว้อะไรอย่างงี้นะ
แล้ว แล้วเขายังโสดอยู่ใช่ไหมวันทุกวันเนี้ย
ใช่เขาก็ยังโสดอยู่เขาก็บอกว่าใจหนึ่งเขาก็รู้สึกดีนะที่ว่ามีคนคอยคุ้มครองเขามีคนคอยสกรีนคนไม่ดีออกไปอ่ะ เขาก็แบบ
แล้ว เขารู้ไหมว่าผู้หญิงผู้ชายอะ
นี่เขาก็ลันลา
เขารู้ไหม
เขาบอกว่ามันเป็นผู้ชายนะ ที่แบบตามเหมือนตามเป็นเหมือนกับเหมือนผูกพันกันมาแล้วก็คือตามมานั่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเออเออ คล้ายๆกับ
เขาบอกเขา คล้ายๆเหมือนกับแฟนเก่าชาติที่แล้วปะ
อืม
งี้ปะ
ไม่รู้เดี๋ยวเนี่ยมีเรื่องเหมือนกันเลยเดี๋ยวไปเล่าใน The Ghost มีเรื่องคล้ายๆอย่างนี้เลย
ใครของคุณก๊อกหรือของใครของคนอื่น
ของคนอื่นที่สนิทกัน
อื
คล้ายกันเลยเดี๋ยวไปฟังจากใน
ม
The Ghost นะอีกไม่นานเนี่ยอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวไปเล่าให้ฟัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืมอืมลักษณะเดียวคล้ายๆฮะ
แล้วโต๊ะจีนเมื่อไหร่เล่า โต๊ะจีนเมื่อไหร่เล่าฮะ
โต๊ะจีนสงสัยเป็นปลายปีว่ะโน้ตเพราะว่า ถ้าตามคิวตามไทม์ไลน์นะก็ต้องเล่าเรื่องหลังงานศพก่อน หลังงานศพแล้วก็ยังเลือกอยู่ว่าระหว่างเรื่องตอนไปบวชกับ
อืม แล้วงานเพเสือเหรอ
ฮะ
หลังงานศพเพเสือเหรอ
ใช่ใช่หลังงานศพเฮียเสือ
อ๋อ
แล้วก็เราจะเล่าย้อนไปตอนที่ว่าตอนไปบวชหรือตอนอุบัติเหตุครั้งที่หนึ่งดี
อืม
มีสามเรื่องเนี่ยก่อนสามเรื่องแรกก่อน แล้วก็พอหมดสามเรื่องนี้ค่อยเป็นโต๊ะจีน
ถูก
เพราะโต๊ะจีนเกิดที่หลัง
อ๋อแต่คุณก็ดีนะดูอุบัติเหตุเยอะแยะมากนะจากที่ฟังอ่ะ
โอ้โห
ยังรอดมาได้ <laughs> วันนี้นี่มันเป็นความเชื่อด้วยหรือเปล่า
ว่า
ก็มันก็แคล้วคลาดไม่ตายโหงไง ไหมเกี่ยวไหม
เออต้องไปฟังเรื่องหลังงานศพเฮีย
อื
เออมันมีบางอย่างแต่ว่า
ม
มันเขาเรียกอะไรเราจะไป เขาเรียกอะไรเราจะไป มันจะไปเชื่อทั้งหมดก็พูดยากเนาะ
อ่า
อืมมันต้องอยู่ที่การกระทำเราเองด้วยแหละโน้ต
มันก็มีส่วนมันก็เหมือนกับตอนนู้นเรียนอยู่
อืม
อ่า เราเรียนนาฏศิลป์ใช่ไหมแล้วเราก็มาต่อเพื่อนทา
เออ อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรียนแล้วทีนี้มันก็จะเป็นตึกเก่าอ่ะ
อ่า
ตึก อะไรอย่างเงี้ยเราก็นอนหลับไปเผลอหลับไปเว้ย
อืมอืม
นอนอยู่ในห้องห้องเปียโนชั้นบนเผลอหลับไป
อืม อืม
แล้วแบบมันก็เย็นแล้วอะแล้วอยู่ดีมันรู้สึกเหมือนมีคนมีแบบฟาดหัวเราอย่างแรงเลยคือตีพัวลงมาที่หัวเราเลยเราก็แบบ
อืม
ดีวะตื่นขึ้นมาคือแบบไม่เจอใครแล้วห้องเพื่อนหายไปหมดเลยเหลือแต่เรา
เออ
นอนอยู่คนเดียวแล้วเราก็เฮ้ยใครตีหัวเราวะแบบตีแรงมากอะตีแรงอะแล้วเราก็แบบลุกขึ้นมาแล้วเราก็หยิบของลงมาจากกระเป๋าลงมาจากมาชั้นล่างก็เจอก็เลยเจอแบบ
กิ เออ
คนที่เขาดูแลตึกอ่ะ
เออ
เขาชื่อป้าชุน
เออ
ป้าเขาบอกอ้าวป้าจะปิดตึกอยู่แล้วเนี่ยป้าก็เดินดูว่ามันไม่มีใครนะอะไรเงี้ยเนี่ยไม่งั้นแกได้นอนค้างที่ตึกแน่เลยเพราะเขาจะล็อกประตู
กี่โมงตอนนั้นอะ
ไอ้นี่แล้วตอนนั้นประมาณ5-6 โมง5 โมงครึ่ง6 โมง6 โมงเย็น
อืม ดีนะดีนะเขามาเตือนไว้งั้นน่ะได้นอนยาวเลย
เออ ใช่เขามาเรียกไม่งั้นตายแน่เลย
ไม่แล้วคิดดูดิถ้าตื่นมาแล้วเขาล็อกประตูแล้วเรากรีดกราร์ดอยู่ข้างในไม่มีใครได้ยินน่ะ
เนี่ย เราก็ไม่อยากนึกถึงตอนนั้นน่ะแต่อารมณ์แบบคือตีตีหัวแล้วแบบเป็นความรู้สึกที่แบบคือเหมือนคนโดนตีจริงๆอ่ะ
แล้วตอนนั้นมีอะไรมีเพจรุ่นนั้นเป็นอะไรเพจเจอร์ แพ็คลิส
เป็นเพจเจอร์เป็นเพจเจอร์
โอ้โหสนุกเลยโทรหาใครโทรหาใครก็ไม่ได้มีแต่คนเพจมาเออ
<laughs> ตัวใครก็ไม่ได้ ไม่มี <laughs> และไอ้เพื่อนนรกก็ไม่ปลุกไม่เรียกไม่อะไรเลยนะไปกันเฉย
โอ้โหโน้ตเอ้ยดีโชคดี
อะไรอย่างเงี้ย ปล่อยเรานอนอยู่
เฮ้ยเพื่อนหน้าตีว่ะเพื่อนมั้งอะไรวะเนี่ย
อืม ปล่อยเรานอนแบบปล่อยเรานอนแบบนอนอยู่บนโต๊ะอยู่อย่างนั้นอะไม่เรียกไม่หือไม่อือคงคิดว่าเดี๋ยวเราคงลุกมาเองมั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนั้นเราก็ไม่รู้เป็นไรทำไมหลับได้ดีจริงๆเลยหลับ
เออ
อืม
เฮ้ยแต่เขาดีนะเขามาเตือนให้เราแบบได้กลับบ้านอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ก็เป็นเนาะก็มันแบบ สวนสุนันทาก็เป็นวังเก่าอ่ะ
เรียนเรียนคณะอะไรอ่ะ
ก็ต้อง ก็เรียนเอกดนตรีสิ
อ๋อโอเคโอเค
เอกเดียวแล้วก็มาเจอพี่โจไงพี่โจแต่พี่โจเรียนจบไปนานมากแล้วมาเจอกันตอนไอ้นี่ คืนสู่เหย้าอะไรพวกเนี้ย
โอ้โอ้
อืม
โอ้โอ้โอ้
มารู้จักอาแกที่หลัง
โอ้ยห่างห่างกันเยอะดิ
อืม ห่างกันเยอะห่างกันเยอะ
โอ้โอ้
แกอยู่คบ1คบ2นี่แหละ คบวุฒิคบคือครุศาสตร์บัณฑิตคือครูเนี่ยอืม
อืม เออ เพราะโทษนะส่วนใหญ่ที่รู้จักที่เออไม่ใช่รู้จักเลยเขาเรียกว่านักดนตรีที่แบบ ดังดังๆหรืออะไรเนี่ยที่เขาแบบ
อืม
ที่บ้านสมเด็จอะเยอะนะ
ก็เยอะอยู่ยานเกษมก็มีก็เยอะจันเกษมก็บิ๊กแอส
เออ เออจันทร์เกษมกับบ้านสมเด็จใช่ใช่ก็เลยไม่รู้ว่า
อืม
ที่
สวนสุนันท์ก็มีวงพิงค์ไงวงพิงค์โมทีฟอะไรเงี้ย
สวนสุนันท์ รุ่นเดียวกันเหรอหรืออะไร
เป็นรุ่นน้อง
อ๋อโอเคโอเคโอเค เออไม่ทันไม่ค่อยรู้จักละพิงค์โมทีฟ
ไม่ฟังเลยฮะต้องฟังรุ่นนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ฟังแต่ว่าไม่ใช่มัวแต่ทำงานมัวแต่อะไรไม่ค่อยได้นั่นอ่ะไม่ค่อยได้นั่นเท่าไหร่อ่ะเออ
อืมไม่ได้ฟังแนวนี้
เออ ไม่ฟังหมดฟังหมดแต่ว่า
ฟัง
โลกทัศน์แคบไงเกี่ยวกับอะไรที่เป็นดนวิทยุหรือโทรทัศน์อ่ะถ้าแบบไม่
อ่า
ได้ เปรี้ยงป้างสุดๆอย่างเงี้ยนะไม่ค่อยไอ้นั่นอะ
ก็จะไม่รู้จัก
เออหรือถ้าเปิดในเธคในผับอาจจะเคยได้ยินแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเป็นของใครอะไรเงี้ย
อืม อ่าฮะ
เพราะว่าหูฟังเพลงแต่ว่าตามองหญิงอย่างเดียวไง
นั่นไง
เอ้ยโอเคขอบคุณมากโน้ตอุตส่าห์โทรมาเป็นเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนกัน
นี่สอบสาย อ่าอ่า
แล้วอยากจะบอกว่า เคยเรียนสวนสุนันท์เหมือนกัน
ว่า จริงอ่ะเอกคณะอะไร
เรื่องจริง เดี๋ยวค่อยไปหลังไมค์ได้ป่ะเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรอ่ะเราเรียนแว็บเดียวเราออกมาแล้วถามว่า
อ๋ออ๋อ
มันก็กลายเป็นว่า
โดยเรียนแป๊บเดียวอ่ะของฉันนี่แบบว่าพอเอ็นไม่ติดใช่ไหม
อืม
ฉันก็ไปเลือกสมัยก่อนเนาะสมัยเรามันยังไม่วุ่นวายเท่าเด็กสมัยนี้ที่เขาสอบเอ็นทรานกันเนาะ
อืม
สมัยที่เรียนมาถ้าเรียนมาเกรดมันจะทุเรศขนาดไหนก็แล้วแต่เธอ
เออเออเออ เออ
แกสอบติดแกได้เรียนอย่างเงี้ยแต่อ่ะฉันก็พลาดแบบมหาลัย ปุ๊บน้องก็พลาดมหาลัยมาแล้วก็มาลองมาอ่ะมาต่อมาก็เป็นวิไลครูเพราะตอนนั้นยังเข้ามายังเป็นชื่อวิไลครูอยู่
อืม
เราก็มีเลือกบ้านเด็ดอันดับหนึ่ง
อืม
สวนสุนันท์อันดับสอง
อืม
อันดับสามก็พระนครที่มันมีเอกดนตรีอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
เขาให้เลือกสามอันดับแล้วพอวันที่ไปสมัครเนี่ยเขาให้ไปสมัครที่สวนสุนันท์
อืม
ใช่ไหมเป็นสนามที่เดินสมัครจะไอ้นี่ไปใช่ไหมว่าเราลบสองอันนั้นออกเลย
อืม
คือพอเราเข้าไปในสวนสุนันท์เรารู้สึกว่าเราเฮ้ยเราชอบที่นี่
อืม
นึกออกปะเรารู้สึกดีกับที่นี่เราเฮ้ยเราชอบเราอะไรอย่างเงี้ย เราลบบ้านเด็ดกับพระนครออกเลยเราวัดเลยเอาสวนสุนันท์นี่แหละ
เออ แล้วติด
ติดติด
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ติดติดก็ไปล่ามก่อนแล้วค่อยมาสอบใหม่อะไรเงี้ยก็ติด
เฮ้ย คล้ายๆกันเลยว่ะ
อืม เอาละ
เอ้ยคล้ายๆกันเลยเดี๋ยวหลังไมค์ดีกว่าเพราะว่าด้วยความที่ว่า
เออเออ
ไม่จบไม่ได้จบตามที่อย่างนี้ไงก็เดี๋ยวก็กลายเป็นว่าไปพูดถึงมหาลัยเขาไม่ดีอืมอืม
อ่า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 
พอของโน้ตจบไงโน้ตก็ยังพูดได้เต็มปากเต็มคำ
อืม
โอเคขอบคุณมากโน้ต เดี๋ยวเพิ่งนอนนะอยู่เป็นเพื่อนก่อนนะ
อ่าโอเค ได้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 
แล้วก่อนแล้วดิ้งดิ้งเดิงมายังเนี่ย
วันนี้ดิ้งไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามีสอนเดี๋ยวเด็กถามเพราะเราเคยทีนึงดีนะเป็นเด็กผู้ชายแล้วโตแล้ววัยรุ่นแล้ว
โอ้ คุณครู เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็สอนชั่วโมงแรกเลยแล้ววันนั้นตี 4อ่ะ
เออ
อยู่ยันตี 4แล้วสอน9 โมงเช้า
โอ้โห
แล้วเราก็ขับไปเว้ยไปสอนไปเข้าไปนั่งสอนปุ๊บเด็กมันก็แบบเหมือนยิ้มยิ้มอ่ะมันก็หันมา ครูเมื่อคืนกินเบียร์มาครับอะไรเงี้ย
เวรกรรม
เขาแบบว่าฮะรู้ได้ไงอะบอกกลิ่นออกแบบกลิ่นมันออกมาบอกเหรอจริงเหรอเดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวมาไปรีบชงกาแฟกินอย่างไวเลยอะ ให้มันกุ๊บกิน
สอนสอน สอนเปียโนใช่ป่ะเด็กคนเนี้ย
ใช่ใช่เรียนเปียโนแต่ว่าเขา
ลูกเราอ่ะลูกเราเรียนเปียโนตั้งแต่4 ขวบ
อ่าแล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
10 ขวบตอนนี้10 ขวบนะ เข้าหม้อหมดแล้วมั้ง <laughs> ด้วยความที่2
อะไรนะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรียนเปียโนออนไลน์
อ่าอ่าอ่า
ก็คือว่าครูคนเดิมนี่แหละแล้วก็ออนไลน์แล้วครูตอนนี้ครูย้ายไปอยู่ที่เชียงใหม่แล้วแล้วก็หยุดน่าจะหยุดมาประมาณ โอ้โหน่าจะ4-5 เดือนแล้วมั้งเออ4-5 เดือนแล้วครูเออ
เหรอ สังเกตหนักแล้วล่ะ
โอ้โหไม่ เคยไปนี้นะเดี๋ยวส่งรูปไปดูที่แบบว่ามีการเขาเรียกอะไรนะเป็นแบบ ที่ไปสอบที่เขาจะมีแบบว่าจัดกัน
ทีตี้เหรอ
เราเรียกไม่ถูกนะที่ว่า มีฝรั่งมาแล้วมาฟังที่มหิดลอ่ะ
อ่าอ่า อ่า
เออเอออะไรประมาณนั้นอ่ะ
อ๋อก็แล้วแต่ที่ อ่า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 
เออแต่ มันเล่นไม่ดีหรอกมันเล่นไม่ไอ้นั่นหรอกแบบอ่อนกว่าเด็กๆรุ่นเดียวกันนะแต่ว่าเหมือนกับว่าครูเขาบอกว่าเอ้ยต้องไปเราจะได้รู้ว่าลูกเราอยู่ในเกณฑ์ไหนอะไรเงี้ยเสียตังค์ด้วยอะไรด้วยวุ่นวาย
อืม ใช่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 
เออแต่ก็ต้องไปอ่ะแต่ก็ต้องลองไปแต่ว่า
แล้วผ่านไหม
ไม่รู้เดี๋ยวส่งมีแบบเขาเรียกอะไรมีแบบ เขาก็มีประกาศให้อ่ะแล้วก็มีเหรียญอะไรเงี้ย
อ่า
ลูกเด็กคนอื่น
อ๋อ
ที่ไป test นะเขาได้เหรียญทองเหรียญเงินลูกเราได้เหรียญทองแดงมา
อ๋อ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นของกระทรวงศึกษา
ไม่ใช่ไม่ใช่ของฝรั่งฝรั่งเป็นคนให้
อ่า เอาเหรอฝรั่งคนให้กับเหรียญทองแดง
เออฝรั่ง ฝรั่งที่หน้าตาเหมือน เออคุณลุงผู้พันเซนเดอร์อ่ะเป็นคนให้อ่ะ
แม่
เฮ้ยจริงๆคนเหมือนเลยเดี๋ยวส่งรูปให้ดู
น่า เออเหรอเหรอ
เออเหมือนลุง KFC เลยอ่ะลูกเรามองหน้าบอกป้านี่เจ้าของ
ลง
KFC เปล่า <laughs> โคตรเหมือนเลยอ่ะเออ
แล้วตอนนี้พอไม่ได้เรียนแล้วซ้อมบ้างว่าล่ะน่ะ
ไม่ซ้อมดิมันติดแต่เกมตอนเนี้ย
อืม
ไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะเออแบบเสียโอ้ยตั้งแต่ป4
อายุเขาแล้ว
ขวบจนถึง10 ขวบอ่ะเสียเงินไปเยอะนุ้ยจะแบบ หน้าตีเป็นไง
ครู 6 ปี6 ปีได้ก็ อืมประมาณหนึ่งแต่ก็น่าเสียดายนะถ้าทิ้งอ่ะที่บ้านมีเปียโนไฟฟ้าใช่ไหม
นี่ใช่ เนี่ยมีเนี่ยเปียโนก็ตั้งอยู่มี บ้านเราทุกที่อ่ะมีจะมีเป็นเนี่ยเปียโนหลังไอเนี่ยทิ้งไว้ทุกอันอ่ะเพราะว่ากลัวว่ามันจะนั่นมัน
อ่า
จะลืม เออมันจะมีข้ออ้างไงเมื่อก่อนอ้าวทำไมที่นี่ไม่มีมันก็เลยไม่ซ้อมอ่ะซื้อให้
อ่าอ่า
เออมันก็ยังไงนั่นอยู่ดีมันไปบอกครูว่าไงรู้ป่ะ
อ่า
บอกครูว่า
ว่า
ครูพ่อ ป๊าป๊าผมอ่ะ เออจบดนตรีมา ครูก็บอกว่าเฮ้ย
<laughs>
แบบอะไรนะเดี๋ยวก็นะอ๋อเออจบปริญญาตรี เออครูบอกว่าปริญญาตรีด้านอะไรอ่ะเนี่ยด้านนี้เลยบอกด้านอะไรก็ด้านตรีไง
อ่าอ่า อืม
ทำไมอ่ะก็เนี่ยจบปริญญาตรีเขาไม่ทำอะไรเลยวันๆตีแต่พวกผมเนี่ย
<laughs>
กวนตีนกวนตีนเออ แม่งแบบคือแบบเราเขาเรียกอะไร
เออ ว่าเขาก็อุตส่าห์ให้ฟัง
เราเคี่ยวเคี่ยวให้เขาเล่นไงเล่นเปียโนอ่ะ
อืม
แล้วถ้าไม่เล่นเราก็ตีไงมันก็บอกว่า
อืม เอ้า
ป๊าป๊าแม่งจบปริญญาตรีมาตีโดยเฉพาะเลยเนี่ยบอกเงี้ย
อ๋อ <chuckles>
กวนตีนเออ
ก็ลองหาเพลงอะไรที่เขาชอบนะแล้วลองให้เขาแกะเล่น
มีช่ วงก่อนแกะไอเนี่ยอะไรนะ อะไรนะอะไรนะไอเพลงการ์ตูนญี่ปุ่นอ่ะ ไม่รู้เรียก
โอ้ก็ตัวญี่ปุ่นมีเยอะแยะ
ไม่ถูกเออนั่นแหละ
พวกแอนิมงอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยเด็กพวกเนี้ยบางทีชอบอนิเมะมาอย่างอลังเลยแต่ไม่ได้ดูเลยว่าตัวเองเนี่ยยังไม่ถึงขั้นอะไรเงี้ยหนูอยากเล่นเล่นไม่ได้ท่อนเดียว
เออ ที่มันอย่างเงี้ยตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อเนี่ย
กูไปเล่นเองได้ไหม
อะไรวะเราเรียกไม่ถูกว่ะที่ว่ามันมีเสื้อมาด้วยอ่ะเสื้อเนี่ยเดี๋ยวเราหยิบเสื้อมาเขาเรียกอะไรเสื้อสีดำดำสีเขียวๆว่าสลับกันอะตามมาคอสอะ
อืม
เรื่องอะไรวะกำลัง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อดาบพิฆาตอสูร
เออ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 เพลงเนี้ย เออเล่นเพลงเนี้ยแล้วก็เล่นอะไรนะไอ้พวก
อืม
เออ แคนนอนอะแคนนอนก็เล่นได้นะ
อ่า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 เออก็โอเคนะ
เออเออ แต่โอ้ย
ก็ดี
มันลืมไปแล้วเออ โอเคเดี๋ยววันหลังให้เล่นให้ฟัง
เออเออเออ
ขอบคุณมากครูโน้ต
โอเคโอเค
เอออย่าเพิ่งนอนนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค